สวัสดีครับ เพื่อนๆชาวสวนยางทุกๆท่านนะครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวสวนยางมือใหม่ ด้วยนะครับ วันนี้ก็ อีกวันหนึ่งที่บ่าวโรจน์ได้ มาคุยมาแชร์เรื่องราวดีๆที่คิดว่า ไม่มีมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆโดยเฉพาะชาวสวนยางมือใหม่ นะครับ ก็ สืบเนื่องจากที่ว่าเมื่อวานนี้เออไม่ใช่เมื่อวานนี้วันสองสามวันที่แล้ว ที่บ่าวโรจน์ลงคลิปไปก็มีเพื่อนๆสอบถามมาใน ในคลิปนะครับว่า ข้อแตกต่าง ระหว่างจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกับน้ำหมัก อี เอ็ม แตกต่างกันอย่างไร นะครับสวนบ่าวโรจน์เนี่ยจะเน้นอยู่ที่ปุ๋ย ถ้าเป็นปุ๋ยก็หนึ่งปีครั้งนี่ก็จะเป็นขี้ไก่อัดเม็ดหรือขี้ค้างคาวนะครับ ปีเดียว ครั้งครั้งละปี หลังจากนั้นก็จะมาบำรุงด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเพื่อให้ ใบเขียวนะครับแล้วก็ ตรึงโปรตีน หน้าที่ของจุลินทรีย์หลายๆท่านทราบนะครับ แล้วก็ประโยชน์ก็คือช่วยให้ เนี่ย ใบ สังเคราะห์แสงได้ดีนะครับ แล้วก็เดี๋ยวนี้บ่าวโรจน์ก็เติม อี เอ็ม เข้าไปด้วย อี เอ็ม ของน้ำหมัก อี เอ็ม นะครับ ที่ฉีดพ่นเหมือนกัน นะครับ ทีนี้มีเพื่อนๆสอบถามมาว่า ข้อแตกต่างระหว่าง อี เอ็ม กับน้ำหมัก แตกต่างกันยังไงนะครับเออประทานโทษครับจุลินทรีย์กับน้ำหมัก อี เอ็ม นะครับแตกต่างกันอย่างไร เราก็จะเรียนอย่างนี้นะครับว่า น้ำหมัก จุลินทรีย์ โดยหน้าที่หลัก ก็คือช่วยให้ดินร่วนซุย นะครับดินอุดมสมบูรณ์ไปด้วย อ ตอนนี้จะเห็นมูลมูล ไส้เดือนเต็มไม่หมดนะครับบริเวณนี้ทำให้ดินเนี่ยอุดมสมบูรณ์นะครับ เมื่อดินอุดมสมบูรณ์แล้วเนี่ยต้นไม้ต้นยางเราก็อุดมสมบูรณ์ไปด้วยนะครับเพราะว่า ได้รับ ธาตุอาหารทั้งธาตุหลักและธาตุรองนะครับ ธาตุหลักก็ได้จาก ปุ๋ย ขี้ไก่นะครับหรือขี้ค้างคาว ในระดับ ที่พอสมควรนะครับ แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็จะช่วยเติมเต็มตรงนั้นเข้าไปด้วย น้ำหมักก็ช่วยเติมเต็มธาตุรองต่างๆเข้าไปด้วยนะครับ ทำให้การสังเคราะห์แสงจากจุลินทรีย์ก็ดี นะครับทำให้ต้นยางเนี่ย โตไวนะครับแล้วก็มีอายุ ที่ อยู่ในเกณฑ์ที่ เรียกได้ว่าพอเหมาะเนี่ยเขาอย่างอย่างของบาโลในสิบสี่ปีนะครับเขาก็จะให้น้ำยางตามตามความเหมาะสมของอายุยางนะครับ ไม่ไม่ได้เยอะจนเกินไปไม่ได้น้อยจนเกินไปนะครับพอเหมาะพอควรนะครับ เพราะว่าเราอาศัยธรรมชาตินะครับคือได้เท่าที่ต้นยาง ผลิตน้ำยางออกมาเท่านั้นเราไม่ได้เร่งจน ต้นยางโทรมนะครับอันนี้ก็ชี้ให้เห็นชัดเจนว่าข้อแตกต่างที่เพื่อนๆถามมาก็คือว่าจุลินทรีย์ควบคุมระบบ ให้อยู่ในความสมดุลนะครับ อี เอ็ม เพิ่ม การไหลของน้ำยาง เพิ่มปริมาณน้ำยางมากขึ้นมากขึ้นขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งนะครับก็คือ เดิมทีเนี่ยอย่างสวนของมาโลดเนี่ยมีดหนึ่งก็จะได้ประมาณ เกือบครึ่งถ้วย หรือครึ่งถ้วยบางต้นก็เต็มถ้วยนะครับอันนี้คือไหลธรรมชาตินะครับ หลังจากที่ฉีด อี เอ็ม เข้าไปปุ๊บเนี่ยจาก ที่เคยได้ครึ่งถ้วยก็จะเกือบเต็มประมาณนี้อันนี้คือลักษณะที่ได้เพิ่มขึ้นจากการฉีด อี เอ็ม นะครับคือถ้าไม่ฉีด อี เอ็ม ก็จะได้ประมาณครึ่งถ้วยนะครับถ้วยขนาดนี้นะครับเนี่ยอย่าง อันนี้คือถ้วยเล็กนะครับเนี่ยตอนนี้ประมาณสิบนาที ผ่านไปนะครับที่บาโรดกรีดลองดูนะครับ การไหลของน้ำยางก็สิบนาทีผ่านไป เขาก็จะไหลอยู่ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมง นะครับเนี่ย ประมาณนี้นะครับอันนี้คือถ้วยพันซีซีนะครับถ้วยพันซีซี ก็จะได้ประมาณครึ่งถ้วยต่อมีดอันนี้คือไหลธรรมชาตินะครับไหลธรรมชาติจากการใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วก็ปุ๋ยหมักเอ้ยประทานโทษครับปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดขี้ค้างคาวอัดเม็ดนี่แหละฮะ ทีนี้พอเติม อี เอ็ม เข้าไปด้วยทีนี้ปริมาณน้ำยางก็จะเพิ่มขึ้นจากเดิมได้ประมาณ เนี่ยประมาณครึ่งถ้วยนี้จะไม่เห็นกันกันเนี่ยครับอันนี้คือมีดแรก เขาก็จะได้ขึ้นมาอีกประมาณเกือบ เต็มถ้วยอันนี้คือมีดเดียวนะครับ อันนี้ถามว่า เราสังเกตได้ว่าหลายท่านว่าเจ้าไส้ยาบ่เนี่ย เจ้าท่ายาติ ดูได้เลยครับ การ การที่เราจะสังเกตว่าทายาหรือไม่ทายาเราสังเกตจาก ขี้เส้นนะครับ ถ้า ขี้เส้น มันจะอยู่ในข้างในเนี่ย นะครับถ้าทายานะครับแล้วมันลอกยากมากนะครับลอกขี้เส้นยากมากนะครับถ้าเราทายาเพราะว่ามันจะฝังอยู่ข้างในนู้นนะครับเส้นเล็กๆเส้นเดียวนะครับ แต่ถ้าไม่ทายาดูหน้าก็รู้นะครับหน้าเนียนๆน่ารักน่ารักนี่แหละครับ ฉะนั้นบอกได้เลยว่าการไหลของสวนยางบาโลด ถือว่าปกติมากนะครับอายุ สิบสี่ ปีของต้นยางแล้วไหลปริมาณเท่านี้นะครับถือว่าปกติ ฉะนั้น เพื่อนๆที่ถามมาว่า อี เอ็ม แตกต่างจากจุลินทรีย์อย่างไรก็อย่างที่บ่าวโรจน์ตอบไปนั่นแหละครับว่า พอฉีด อี เอ็ม เขาก็จะ ให้ทั้ง อาหารทางดินธาตุรองธาตุ ธาตุอาหารรอง นะครับที่ ต้นยางสมควรที่จะได้รับ แล้วยังไม่พอยังช่วยเพิ่มปริมาณน้ำยางขึ้นมาอีกด้วย ฉะนั้นถามว่าทำไมไม่ใช้ อี เอ็ม เลย ก็ประโยชน์เขาก็แตกต่างกันนะครับการใช้งานก็แตกต่างกันนะครับถ้าจะเอาแต่ปริมาณน้ำยาง ก็ ก็ ใช้ อี เอ็ม ก็ได้นะครับแต่บ่าวโรจน์ต้องการให้จุลินทรีย์เพิ่มการสังเคราะห์แสง ก็คือให้ใบมันเขียวขึ้น นะครับให้ใบมันเขียวเร็วเขียวดี ก็เลยต้องใช้จุลินทรีย์ไปด้วย แต่ อี เอ็ม ก็จะมีประโยชน์ตรงที่ว่า เพิ่มปริมาณน้ำยาง การไหลของน้ำยางมากขึ้น นั่นแหละครับคือข้อแตกต่างนะครับแต่จริงๆแล้ว กระบวนการต่างๆก็มาจาก การใช้วัตถุดิบทางธรรมชาติทั้งนั้นนะครับ ก็คงจะ ประมาณนี้นะครับในการตอบคำถามเพื่อนว่าข้อแตกต่างจุลินทรีย์กับ อี เอ็ม แตกต่างกันตรงนี้นะครับ คือ เป่าโรดก็คงจะให้คำตอบประมาณนั้นนะครับผมแล้วก็จะสังเกตว่าการกรีดก็จะกรีดง่ายเมื่อใช้ทั้งน้ำหมักและก็จุลินทรีย์ พ่นบริเวณลำต้นแล้วก็ รอบบริเวณข้อรอบโคนต้นนะครับ เดี๋ยวบ่าวโรจน์จะลองกรีดให้ดูนะครับว่า เสียงจะเป็นอย่างไรนะครับ จิกมา ไหลตามมีดเลยนะครับ ฟังเสียงนะครับเพื่อนๆครับ ฟังเสียงดีๆนะครับ กรีดง่าย มีด คมด้วยแล้วก็ เปลือกนิ่มนะครับเปลือกนิ่ม ไหลดีด้วย ไหลดีก็ขึ้นอยู่ที่ยางด้วยนะครับแต่ว่าที่สำคัญคือ เปลือกยางมันไม่แห้งอะครับหน้ายางมันไม่แห้งครับนิ่มตลอดเลยนะครับ ขี้เส้นนะครับสังเกตง่ายดึงง่ายนะครับ ถ้าเราทายาเนี่ยมันจะดึงขี้เส้นด้านด้านนอกมันมันจะมีแต่ขี้เส้นด้านในนะครับ ติดขากล้องนะครับ ต้องประทานอภัยด้วย ขยับไม่ได้ติดขากล้อง ต้องประทานอภัยนะครับ ติดขากล้องขยับไม่ได้ โอ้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  การไหลก็ประมาณนี้แหละครับ อันนี้กรีดกลางวันนะครับ เวลาประมาณ เก้าโมงกว่าๆเกือบสิบโมงแล้วตอนนี้ ก็การไหลก็ประมาณนี้ จิกมา ไหลตามมีดเลยนะครับ ฟังเสียงนะครับเพื่อนๆครับ ฟังเสียงดีๆนะครับ กรีดง่าย มีด คมด้วย แล้วก็ เปลือกนิ่มนะครับ เปลือกนิ่ม ไหลดีด้วย ไหลดีก็ขึ้นอยู่ที่ยางด้วยนะครับ แต่ว่าที่สำคัญคือ เปลือกยางมันไม่แห้งอะครับ หน้ายางมันไม่แห้งครับ นิ่มตลอดเลยนะครับ ขี้เส้นนะครับ สังเกตง่ายดึงง่ายนะครับ ถ้าเราทายาเนี่ยมันจะดึงขี้เส้นด้านด้านนอก มันมันจะมีแต่ขี้เส้นด้านในนะครับ ติดขากล้องนะครับ ต้องประทานอภัยด้วย ขยับไม่ได้ติดขากล้อง ต้องประทานอภัยนะครับ ติดขากล้องขยับไม่ได้ โอ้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  การไหลก็ประมาณนี้แหละครับ อันนี้กรีดกลางวันนะครับ เวลาประมาณ เก้าโมงกว่าๆเกือบสิบโมงแล้วตอนนี้ ก็การไหลก็ประมาณนี้